สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอรยาสปอย วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่อง นังพยาบาท เป็นหนังปี สองพันสิบสาม แอบบี้ ที่มาพร้อมลุคที่สุดแสนเซ็กซี่ ความแค้นของเธอเริ่มต้นขึ้นเมื่อความสัมพันธ์อันลึกซึ้งของเธอกับแดนนี่ นางพยาบาลสาวน้องใหม่ ได้เปลี่ยนจากความคึกคะนองชั่วข้ามคืน ไปเป็นความคลั่งไคล้แบบกัดไม่ปล่อยของแอบบี้ และพร้อมจ้องเล่นงานใครก็ตามที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของแดนนี่ ด้วยวิธีการทรมานเหยื่อชนิดคาดไม่ถึง ราวกับว่าพวกเขาคือคนไข้ที่นอนรอความตายอยู่ในกำมือของเธอ เชิญมารับชมกันได้เลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นกับนางเอกของเรื่อง อบิเกล ลัสเซล เธอบอกว่าเธอดูเหมือนผู้หญิงสำส่อน แต่ว่าอย่าหลงเชื่อเธอนะ นี่เป็นเพียงคราบที่ใช้ล่อผู้ล่าอันตรายที่ปะปนในหมู่พวกเรา นี่คือป่าของพวกผสมพันธุ์ และในคืนนี้เธอกำลังออกล่า พวกนี้คือพวกนอกใจ พวกสวะจอมโกหกที่แต่งงานแล้ว พวกขี้เหล้าที่ทำลายครอบครัวที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ และแพร่เชื้อให้มดลูก ไม่มียารักษาเจ้าโรคที่ไม่รักดีพวกนั้นมีเพียงเธอเท่านั้น จากนั้นก็มีชายหน้าหม้อคนหนึ่งเดินเข้ามาจ่ายค่าน้ำให้กับเธอ เขาบอกว่าเขาจะขอออกให้เอง แต่เธอก็เชิดใส่ไม่งอผู้ เธอเอาเงินยัดเข้าไปในกระเป๋ากางเกงของเขา และเจอแหวนที่เขาซ่อนเอาไว้ เธอหยิบแหวนเขาขึ้นมาดูและพูดว่า อืม จนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกัน เมียคุณจะคิดยังไง เธอบอกว่าเธอให้โอกาสพวกนั้นเสมอ แล้วใครจะรอช้า หลังจากนั้นพวกเขาก็ขึ้นมาอยู่ด้วยกันบนดาดฟ้า ชายหน้าหม้อก็ถามเธอว่า จะให้เขาเรียกเธอว่าอะไรดี เธอตอบว่าเรียกหาเหวอะไรก็เรียกเถอะ และเอามือล้วงไปที่กระเป๋า จากนั้นไม่นาน เธอก็ได้หยิบมีดในกระเป๋าออกมา และเฉือนไปที่ไอจอนของเขาด้วยความสะใจ ชายหน้าหม้อจึงถามเธอว่า เธอกัดฉันเหรอเนี่ย เธอจึงตอบเขาไปว่า เปล่านะ แค่เฉือนเส้นเลือดแดงที่โคนขานิดเดียวพอเขารู้แบบนั้น เขาก็พูดกับเธอด้วยความตกใจว่า ฮะ อีนางโรคจิต เธอก็พูดต่อว่า นี่คือข้อตกหล่น ด้วยอัตราหลั่งเลือดในตอนนี้ แกจะตายในไม่กี่นาที แกจะไม่ได้สร้างบาดแผลให้ครอบครัวอีกต่อไป ทีนี้จงฟังให้ดี แกมีทางเลือกแค่สองสามทาง แกจะเดินลงบันไดไปก็ได้ แต่อีกประมาณ เก้าสิบ วินาที แกจะสูญเสียสติสัมปชัญญะ หรือแกจะลงไปแบบกระโดดก็ได้จากนั้นเธอก็ได้ผลักเขาลงมาจากตึก ทำให้ชายหน้ามอเสียชีวิตในทันที แอบบี้กล่าวว่าตั้งแต่ตอนฉันเด็กๆ ฉันถูกสอนว่าไม่มีอาชีพใดสูงส่งไปกว่าการช่วยเหลือผู้ที่ช่วยตัวเองไม่ได้ ฉันทำงานในสถานที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ โรงพยาบาล All Saints คนที่นี่จริงจังเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างแพทย์กับคนไข้มาก เมื่อพวกเขาบอกให้อ้าปากกว้างๆ คุณต้องแน่ใจว่าพวกเขาใส่กางเกงอยู่ นี่คือเด็กใหม่ของฉัน แดนนี่โรเจอร์ เธอทำให้ฉันนึกถึงตัวเองตอนเพิ่งเข้าทำงาน เธอหน้าตาดี ขาดความมั่นคง และมีความลงตัวทางอารมณ์ที่จะสร้างความแตกต่าง นี่คือเรื่องราวของเรา และสำหรับพยาบาลทั้งหลาย อย่าเครียดนักเลย คุณทำงานในแบบของคุณ ฉันจะทำในแบบของฉัน ฉันโคตรรักงานนี้เลยต่อมามาที่งานเลี้ยงแสดงความยินดีในโรงพยาบาล นางเอกก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องใหม่ แดนนี่ ที่เพิ่งจะเรียนจบแม่และพ่อเลี้ยงและแฟนหนุ่มของเธอก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย แดนนี่จะบอกว่าแอบบี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ วันต่อมาแอบบี้กล่าวว่านี่เป็นครั้งแรกที่แดนนี่เห็นอะไรแบบนี้ เหมือนเธอจะเสียพรหมจรรย์และเลือดไหล เธอต้องเห็นความโหดเหี้ยมซะบ้าง มันคือส่วนหนึ่งของการเป็นพยาบาล อาชีพนี้มันมากกว่าการเอาประหลอดเสียบก้นคนไข้แล้วทำตัวเชิดฉาย หน้าที่ของเราคือจัดการปัญหาไม่ใช่สร้างปัญหา ถ้าทำไม่ได้ให้ไปทำออฟฟิศหมอเถอะเข้าใจไหม ไปคิดให้ดี อย่าอยู่ตรงนี้ ถ้าทำงานไม่ได้ แอบบี้ได้ยินเสียงด็อกเตอร์ที่กำลังตักเตือนแดนนี่อยู่ แอบบี้กล่าวว่านั่นคือด็อกเตอร์หมูโสโครกมอริส เขาชอบให้เด็กใหม่อยู่ในโอวาทเขา มองกางเกงเขาก็จะเห็นเป้าตุง ฉันอยากปลอบใจแดนนี่ อยากจะกอดเธอ บอกเธอว่าทุกอย่างจะผ่านไป แต่แดนนี่กลับไปปรับทุกข์กับแฟน แต่แฟนของเธอกลับบอกให้เธอแก้ไขตนเอง แอบบี้เธอบอกกับแดนนี่ว่าด็อกเตอร์เขาทำแบบนี้กับทุกคนนั่นแหละ ไม่ใช่แค่กับเธอ และชวนแดนนี่ไปหาอะไรดื่มกันต่อ เมื่อพวกเธอออกมาหาอะไรดื่มกันข้างนอก แดนนี่ก็เจอกับพ่อเลี้ยงของเธอ ที่มาพร้อมกับผู้หญิงคนอื่น เธอบอกแอบบี้ว่าเธอคิดไว้แล้วว่าไอ้นี่ต้องนอกใจแม่เธอ ด้วยความโมโหแทนแม่ เธอจึงไปด่ามัน แต่ด้วยความเจ้าชู้ พ่อเลี้ยงกะล่อนก็ไม่สนใจและรีบขับรถหนีไปและเมื่อพวกเธอมาถึงคลับแล้ว แอบบี้ก็ได้ถ่ายรูปแบล็กเมย์แดนนี่เอาไว้ เป็นทั้งรูปที่แดนนี่ได้กับผู้ชายคนอื่น และรูปที่จูจุ๊บกันนัวไปหมด พอแดนนี่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตนเองจำอะไรไม่ได้เลยเรื่องเมื่อคืน ครั้งสุดท้ายที่เธอจำได้ก็คือกำลังกระดกเหล้าอยู่ในคลับ และเธอก็บอกว่าเธอนั้นต้องรีบไปทำงาน แต่แอบบี้ก็ยื้อให้เธออยู่ด้วย ซึ่งมันก็ไม่สำเร็จ แดนนี่เธอไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แอบบี้เธอกล่าวในใจว่าไม่มีแม้คำขอบคุณ เธอคงกังวลมากว่าสตีฟจะรู้เรื่อง ว่าเธอถูกคนแปลกหน้าเอา เธอคงพยายามสุดๆที่จะนึกให้ออกว่าเธอนั้นทำหรือเปล่า และกำลังสงสัยว่าฉันร่วมวงด้วยไหม และไม่ว่ายังไง เธอจะบอกตัวเองว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอคิดแบบนั้นแน่ ไม่เลย นี่ไม่ใช่ความฝัน แดนนี่บอกกับแอบบี้ว่า เธอทำเหมือนเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้นได้ไหม และถ้ามีคราวหน้าขอแค่ไปช้อปปิ้งหรือทานมื้อกลางวันก็พอ แอบบี้เธอไม่ตอบและนึกในใจว่าเธอโดนตั้ม และเธอก็ชอบใจ เธอทำเป็นไม่แยแสเรื่องนี้ไม่ได้ ฉันไม่ให้เธอทำแน่ ซึ่งในระหว่างนั้นแอบบี้ก็ได้นำรูปถ่ายจากโทรศัพท์แชร์ไปยังคอมพิวเตอร์ของเธอ ต่อมาแอบบี้ก็ได้มาเจอกับหนุ่มจาเลตที่แอบชอบเธอ แต่ก็ไม่ได้แอมเธอ แอบบี้กล่าวว่าฉันรู้ว่าพ่อเลี้ยงบัดซบของแดนนี่เป็นจิตแพทย์ ฉันยังรู้อีกว่าหมอนี่มันเลวชาติ แอบบี้ได้มาปรึกษาปัญหาทางจิตกับพ่อเลี้ยงของแดนนี่ เธอบอกเขาว่าเธอเสพติดผู้ชาย และเธอกับแม่ก็ชอบไปเยี่ยมพ่อที่ออฟฟิศ พ่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเธอ พ่ออุทิศตัวเองให้กับงานมากที่สุด เขาเป็นแรงจูงใจสำคัญของเธอ แม้แต่ตอนนี้วิธีการใช้ชีวิตของเธอ ผู้ชายที่เธอเลือกก็เป็นการรำลึกถึงเขาด้วย จากนั้นพ่อเลี้ยงของแดนนี่ก็ได้นัดเจอกับเธออีก และถ้าเธออยากจะเจอเขาเร็วกว่านั้น ก็ให้ติดต่อไปที่เบอร์ของเขา แอบบี้ก็ทำตามสเต็ปของเธอ อ่อยพ่อเลี้ยงของแดนนี่อย่างเบาบาง ต่อมาณโรงพยาบาล แดนนี่ก็ได้รับดอกไม้ขอคืนดีจากแฟนหนุ่มของเธอ ส่วนด็อกเตอร์หัวงูก็ได้แอบลามกใส่เธออยู่บ่อยๆ แอบบี้จะกล่าวว่าเมื่อเธอมองก้อนเล็กๆที่กลมกลืนของแดนนี่ ก้อนเดียวกับที่เธอดูดดื่มเมื่อคืนก่อน ก่อนใช้นิ้วช่วยเธอจนเสร็จไปหกครั้ง แต่พอฉันเห็นดอกไม้เห่ยๆสิบเหรียญจากไอ้สตีฟแฟนของเธอ ฉันก็ควบคุมตัวเองไม่ได้ ช่างมันช่างเธอด้วย ฉันไม่ใช่ของเล่นบนเตียงที่ใครหยิบเล่นแล้วทิ้งลงได้ เธอต้องการฉันไม่ว่าเธอจะรู้ตัวหรือเปล่า จากนั้นแอบบี้ก็ได้ทำให้แจกันของเธอแตก และตีเนียนสำนึกผิดที่ไปซุ่มซ่ามโดนแจกันแตกเข้า แดนนี่เธอไม่ได้โกรธเคืองอะไร แอบบี้ชวนแดนนี่คุยเรื่องราวในชีวิตได้สักพัก เธอก็หยิบกุญแจห้องออกมาให้แดนนี่ เธอบอกแดนนี่ว่าเมื่อไหร่ที่แดนนี่ต้องการพื้นที่ส่วนตัว เธอก็สามารถใช้ที่นั่นได้เลย แดนนี่เธอก็พูดขอบคุณแอบบี้ ต่อมาแอบบี้ก็ได้มาเจอกับพ่อเลี้ยงของแดนนี่ต่อและพากันมาในตรอกแห่งหนึ่ง พอพวกเขาเริ่มซอกไซกันได้ไม่นาน แอบบี้ตัวแสบก็ได้นำเข็มฉีดยาของเธอออกมา แล้วจิ้มไปที่คอของเขาทันที จากนั้นก็บอกให้เขาทำตัวให้สบาย อีกไม่นานเขาก็จะขยับร่างกายส่วนไหนไม่ได้เลย และมันก็ทำให้เขาเป็นอัมพาต เธอบอกเขาว่าเมื่อคุณจากไป ภรรยาของคุณก็จะได้รับเงินมรดกมากมาย เธอจะไม่มีวันรู้ว่าคุณวิถาน คุณจะไม่ถูกจับได้ เห็นไหมล่ะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย จากนั้นแอบบี้ก็ได้ปล่อยรถของเขาให้ไหลออกจากตรอก จนถูกรถที่ผ่านมาสอยจนยับ พอเธอกลับมาถึงห้อง เธอก็ต้องตกใจเมื่อพบกับแดนนี่ที่มาแอบรอเธอที่บ้าน แดนนี่บอกกับเธอว่าพ่อเลี้ยงของเธอตายแล้วเมื่อค่ำแอบบี้จึงช่วยปลอบใจเธอ และบอกเธอว่าเธอมาถูกที่แล้ว เธอกับแอบบี้จะอยู่ด้วยกัน แดนนี่ก็พูดขอบใจแอบบี้ แต่เธอก็บอกว่าเธอกำลังจะไปหาสตีฟ เธอแค่อยากระบาย และจะย้ายไปอยู่กับเขา เมื่อแอบบี้รู้ดังนั้น เธอจึงเกิดความไม่พอใจ จากนั้นพวกเธอทั้งสองก็ได้มีปากเสียงกัน เพราะแอบบี้พยายามจะคะยั้นคะยอให้แดนนี่อยู่ต่อ และบอกว่าไม่มีใครเข้าใจแดนนี่เท่าเธออีกแล้ว เธอบอกแดนนี่ว่าฉันรู้ว่าพ่อเลี้ยงของเธอมันเลว และหวังว่าเจ้าโลกของมันจะพุ่งออกจากกระจกรถ แดนนี่จึงตอบด้วยความอึ้งว่าเธอไม่เคยบอกแอบบี้ว่าพ่อเลี้ยงของเธอโดนรถชน มาที่งานศพของพ่อเลี้ยงแดนนี่ก็มาเจอกับแอบบี้ที่กำลังถูกสอบสวนจากนายตำรวจโรเจอร์ โรเจอร์บอกกับแดนนี่ว่าเขาจะต้องสอบสวนจากทุกคนที่พ่อเลี้ยงของเธอเจอก่อนตาย ด้วยความสงสัยแดนนี่จึงเดินมาถามแอบบี้ว่าทำไมเธอถึงมาคุยกับโรเจอร์ แอบบี้จึงบอกว่าเธอคือคนไข้ของพ่อเลี้ยงแดนนี่และไม่ได้บอกเรื่องนี้กับเธอ ต่อมาก็มีตัวละครใหม่เพิ่มเข้ามาในเรื่อง เธอคือฝ่ายบุคคลคนใหม่ของโรงพยาบาล ที่แจกสติกเกอร์หน้าอมยิ้มไปทั่ว ในระหว่างนั้นแดนนี่ก็ได้รับรูปภาพที่ถูกส่งเข้ามา นั่นก็คือรูปของเธอในคืนมั่วคืนนั้นนั่นเอง เธอจึงรีบลบอย่างไว ฝ่ายบุคคลเลเชลก็ได้เดินมาทักทายแอบบี้และบอกว่าเธอหน้าคล้ายกับซาร่าเพื่อนบ้านของเธอที่ตอนเด็กๆโดนจับเข้าสถานบำบัดจิตและบอกว่าแอบบี้เธอหน้าเหมือนซาร่าอย่างกับแกะตกดึกเลเชลก็เดินมาจ้าเอ๋กับด็อกเตอร์ที่กำลังซ้ำโบะอยู่กับนางพยาบาลอย่างเมามันและเดินมาเจอกับแอบบี้แอบบี้จึงชวนให้เลเชลไปดื่มด้วยกันตอนค่ำต่อต่อมาแอบบี้โทรหาแดนนี่และถามว่าเธออยู่ที่ไหนแดนนี่ตอบเธอไปว่าตอนนี้เธอกำลังยุ่งอยู่และอยู่ที่บ้านของสตีฟแอบบี้จึงตอบเธอว่าจริงเหรอให้ฉันช่วยถือกระเป๋าใบใหญ่นั้นไหมแดนนี่ตกใจมากจากนั้นสายก็ตัดไปแอบบี้จะกล่าวอีกว่าฉันสับสนในพฤติกรรมของแดนนี่จริงๆแดนนี่เกลียดพ่อเลี้ยงของเธอมากและมันก็ตายแล้วแต่แดนนี่กลับโกรธอะไรฉันฉันเป็นพี่เลี้ยงที่ล้มเหลวส่วนแดนนี่เธอเป็นเพื่อนที่สอบตกเกมเริ่มแล้วแดนนี่ย้ายข้าวของมาอยู่ที่บ้านของสตีฟเธอก็เห็นว่ามีอีเมลส่งเข้ามาหาสตีฟแฟนหนุ่มของเธอเมื่อเธอเปิดดูก็ต้องตกใจเพราะนั่นมันก็คือรูปที่เธอแอบไปมั่วมาในคืนนั้นเธอจึงเชิงบอกให้สตีฟไปหยิบขวดน้ำมาให้จากนั้นก็ลบรูปอย่างใจร้อนแต่สตีฟก็อยู่ที่นี่ได้ไม่นานเขาก็ต้องรีบกลับไปทำงานต่อแล้วแดนนี่เธอจึงต้องอยู่คนเดียวเมื่อแดนนี่กำลังหลับอย่างสบายเธอก็ต้องตื่นขึ้นเพราะได้ยินเสียงสกายที่โทรเข้ามาเธอจึงรับสายและคนที่โทรเข้ามาก็คือฝ่ายบุคคลเลเชลที่กำลังดื่มอยู่กับแอบบี้แดนนี่ยิ้มตอบความทักทายด้วยความงงเล็กน้อยก่อนที่จะบอกให้เลเชลหันไปมองที่ด้านหลังซึ่งตอนนี้แอบบี้ก็กำลังจะนำเข็มฉีดยาฉีดไปที่คอของเลเชลแต่เลเชลเธอก็เต้นแบบคนไม่รู้ภาษาจากนั้นสายก็ตัดไปหลังจากนั้นแดนนี่ก็ได้โทรแจ้งตำรวจและบอกว่าเธอเพิ่งเห็นการฆาตกรรมเธอบอกว่าแอบบี้คือฆาตกรให้ตำรวจรีบส่งคนเข้าไปตรวจจากนั้นก็มีสายสกายที่โทรเข้ามานั่นก็คือแอบบี้ที่โทรกลับมาหาเธอแอบบี้บอกกับแดนนี่ว่าเลเชลสะเอะนำหน้าอมยิ้มมาในที่ที่ไม่ควรเลเชลผู้น่าสงสารดูเหมือนพรุ่งนี้จะมีคนไม่ไปทำงานจากนั้นสายก็ตัดไปแอบบี้ก็ได้บอกกับตำรวจโรเจอร์ว่าแดนนี่มีปัญหาทางจิตและเสียใจที่เห็นแดนนี่เป็นแบบนี้จากนั้นเธอก็เดินเชิดออกไปด้วยความสวยซึ่งแอบบี้ก็ได้นำรูปถ่ายที่แดนนี่ไปมั่วกับเธอและบอกกับตำรวจว่าแดนนี่จะมาหมกมุ่นกับเธอและมาหาเธอที่อพาร์ตเมนต์อีกทั้งยังเอากุญแจเธอไปปั๊มแดนนี่จึงบอกว่าเธอโดนมอมยาแต่เหตุผลก็ฟังไม่ขึ้นและในวันที่พ่อเลี้ยงของเธอตายตำรวจก็พบสารชนิดเดียวกันกับที่แดนนี่เบิกตัวยานั้นออกมาอีกด้วยสตีฟที่เห็นแบบนั้นก็เกิดมีปากเสียงกับแดนนี่ต่อและต่อมาแดนนี่ก็ได้มาสืบด้วยตัวเองในสถานบำบัดเด็กที่ซาร่าเคยมาอยู่ที่นี่ คนดูแลที่นี่ก็บอกกับเธอว่าซาร่าเป็นเด็กที่น่าสงสารมาก ตอนเด็กๆ ซาร่าและแม่ของเธอได้มาเจอกับพ่อที่กำลังตั้มกับพยาบาลอยู่ พอแม่เธอบอกให้เธอออกไปรอข้างนอก พ่อเธอก็เริ่มทำร้ายแม่ของเธอ เมื่อเธอเห็นแบบนั้น เธอจึงใช้มีดหมอของพ่อเฉือนไปที่คอของเขาจนเสียชีวิต จากนั้นเธอก็ถูกส่งตัวมาสถานบำบัด ซาร่าเธอเป็นเด็กที่ซับซ้อนและเก็บเนื้อเก็บตัว อีกทั้งยังชอบไปไหนมาไหนกับตุ๊กตานางพยาบาล พอผ่านไปหนึ่งปี แม่ของเธอก็ฆ่าตัวตาย ซาร่าไม่มีญาติคนอื่นอีกเลย มีเพียงพยาบาลคนหนึ่งที่กลายเป็นนางฟ้าผู้พิทักษ์ของเธอ พยาบาลคนนั้นเธอมีชื่อว่าเจเน็ต อบิเกล รัสเซล ทั้งคู่ตัวติดกัน ผูกพันเหมือนแม่ลูก และซาร่าออกจากที่นี่ไปอยู่กับเจเน็ต เมื่อเจเน็ตเกษียณ เธอก็เลิกมาที่นี่ เหมือนกับว่าเธอหายไปเฉยๆ หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับซาร่า ต่อมาแอบบี้ก็ได้เดินมาคุยกับด็อกเตอร์หัวงู ในเรื่องที่เธอโดนร้องเรียนจากแดนนี่ เธอจึงบอกว่าเธออาจจะโหดกับน้องใหม่ไปหน่อย ด็อกเตอร์จึงบอกว่ามันฟังดูเหมือนมากกว่าโหดซะอีก แอบบี้จึงชวนให้ด็อกเตอร์ไปหาที่คุยกับเธอเงียบๆ ด็อกเตอร์หัวงูก็ไม่รอช้า รีบวิ่งตามเธอด้วยความหมกมุ่น จากนั้นเขาก็โดนเธอจับมัดไว้บนเตียงผ่าตัดและโดนความโรคจิตของเธอเล่นงานจนเสียชีวิตมาที่แดนนี่ เธอกำลังขอให้เรจิน่าโอนสายให้กับเรเชลฝ่ายบุคคล พอโอนสายมาแล้วก็ได้มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่ท้ายรถของเธอ แต่เมื่อเธอเปิดดูก็ต้องตกใจ เพราะโทรศัพท์ของเรเชลมาอยู่ที่รถของเธอ ซึ่งแอบบี้ก็แอบเอามาไว้ในรถของแดนนี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แดนนี่จึงโทรไปหาแอบบี้ในระหว่างที่เธอกำลังต่ำตั้มกับนายตำรวจ แล้วแอบบี้เธอก็ได้ขู่บางอย่างกับแดนนี่ แดนนี่เธอรีบโทรหาสตีฟและบอกให้เขาอยู่ห่างๆจากแอบบี้เอาไว้ถึงแม้เขาจะไม่เชื่อแดนนี่แล้วก็ตาม แต่ตอนนี้จะต้องเชื่อเธอ แดนนี่รีบวิ่งมาหาสตีฟที่โรงพยาบาล และส่งข้อความเสียงทิ้งเอาไว้ให้โรเจอร์ เธอบอกว่าแอบบี้จริงๆแล้วเธอคือซาร่า ให้เขาสืบสวนด้วยการโทรถามสถานบำบัดที่เธอเคยไปอยู่มาก่อน ให้เขาตรวจสอบด้วยตัวเอง แล้วเขาก็จะพบความจริง มาต่อที่แดนนี่ เมื่อเธอวิ่งมาพบกับแอบบี้ เธอจึงถามแอบบี้ว่าสตีฟอยู่ที่ไหน แอบบี้จึงผลักเธอออกแล้วบอกว่าไปให้พ้น แดนนี่คะยั้นคะยอให้เธอพูด แต่แอบบี้ก็เกิดใช้กำลังขึ้นมาจากนั้นก็เกิดการทะเลาะวิวาท แอบบี้เธอผ่านไปทำร้ายร่างกายของคนอื่นในโรงพยาบาล แม้กระทั่งคนป่วยที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แดนนี่ที่เห็นแบบนั้นจึงปลอบประโลมเธอ และบอกว่าเธอแคร์แอบบี้มาก แต่แอบบี้ก็บอกว่าแดนนี่เธอเคยมีโอกาสเป็นเพื่อนกับเธอ หลังจากนั้นแอบบี้ก็ไล่ฆาตกรรมคนอื่นไปทั่ว จนกระทั่งแดนนี่มาเจอสตีฟและบอกเขาว่าแอบบี้เธอเป็นฆาตกร พวกเขาจึงช่วยกันห้ามปรามแอบบี้ แต่ก็ไม่เป็นผล แอบบี้เธอหาทางหนีออกมาได้ และเก็บของที่กำลังจะหนีออกจากที่พัก พอนายตำรวจโรเจอร์มาเห็นเข้า เขาก็บอกให้เธอพูดความจริง แต่พอเธอเห็นว่าหนุ่มจาเลตโผล่ออกมา เธอก็แกล้งทำเป็นบอกว่า ฟังนะ ถ้าอยากได้เงิน เอาไปให้หมดเลย ได้โปรดอย่ายิงฉัน ปล่อยฉันไปเถอะ จาเลตที่เห็นแบบนั้น เขาจึงเอาไม้เบสบอลฟาดไปที่โรเจอร์จนสลบไป เธอจึงบอกเขาว่าสามารถจัดการศพได้ และให้จาเลตจัดการนำร่างเขาไปซ่อน แล้วเธอก็กล่าวว่าทุกเรื่องมีสองด้าน บางคนอาจมองการกระทำของฉันเป็นเหมือนหญิงบ้า ฉันมองว่าทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เหล่าภรรยาลูกๆ บัญชีเงินฝากของพวกเขา มีตัวสารเลวแพร่ความทุกข์น้อยลง งานฉันที่นี่จบลงแล้ว ต่อมาในรูปแบบใหม่ของแอบบี้ เธอบอกว่าเธอคือเรเชลโอเว่นฝ่ายบุคคลคนใหม่ แล้วจากนั้นหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ซึ่งมันก็ทำให้เรารู้ว่า แท้จริงแล้วนางเอกเธอก็คือซาร่า ซาร่าเธอปลอมตัวมาเป็นนางพยาบาลแอบบี้ที่รับเธอไปเลี้ยง จากนั้นแอบบี้ตัวจริงก็หายตัวไปอย่างปริศนา ซาร่าเธออาจจะฆ่าแอบบี้และปลอมตัวเป็นเธอเหมือนกับเลเชลหรือเปล่า จากนั้นก็เปลี่ยนมาเป็นเลเชลฝ่ายบุคคลต่อ เธอใช้นามแฝงปลอมตัวเป็นคนอื่น โดยที่หน้าก็เป็นหน้าของเธอ ซึ่งมันก็จะดูแปลกๆและง่ายเกินไปหน่อย และเหตุผลที่เธอทำแบบนี้ เพราะอาจเป็นปมในอดีตของเธอ เธออาจจะไม่อยากเป็นตัวเอง เพราะในชีวิตของเธอไม่ได้สมบูรณ์แบบ เธอก็เลยอยากเป็นเหมือนคนอื่นๆบ้าง หรือถ้าใครคิดว่าเธอเป็นแบบไหน ก็ช่วยคอมเมนต์บอกได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ